สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับทีมงานเถ้าแก่เผานะ นี่ครับ รถโหลด ไม่รู้เป็นอะไร เป็นตั้งแต่เมื่อวานละ โอ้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 
โดนแกล้งแล้ว
เขาแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย
โดนแกล้งแล้ว แกล้ง
ดูครับเดินยังโหลด เป็นอะไรเป็นอะไรรถเป็นอะไรไม่รู้ ต้องถามตาสุนแล้วนะเนี่ย ดูครับ เกิดอะไรขึ้นกับสอพัฒนา2
ไม่รู้ใจ
โหลดหนักมากนะ ดูแค่เดินยังโหลดครับจะดับจะดับอย่างเดียวเลย
หยุดก่อนนะ ยังให้เขาหยุดก่อน
โอ้ดู
เดินแค่นี้ก็
เดินยังโหลดนะ นี่ครับ ก็ตามช่างมาดูแล้วนะ ช่างก็นั่งอยู่
กินข้าว
ฝั่งโน้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ ดูครับดู ใช้แรงไม่ได้เลยครับโหลดจัด งอแงแล้วเจ้าสออส
เขาลง วันนั้นเขาลง วันนั้นเขาโจ้เอาไม่เห็นโหลดเลย
เจ้าสออสเริ่มงอแงแล้ว ดูครับ โหลดมากเลย ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
ทำไงจะนอน
ไม่รู้
โยดินกลับไปคืน
ไม่รู้ทำอะไรนะ นี่ครับขุดสระก็นี่ปั้นคูให้เขานี่ซะใหญ่เลย หมดน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสออส น่าจะทำทางเล็กเกินอ่ะหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ดู จะดับเอาครับ มันเป็นอะไร เอาไม่กล้าเสียเข็มมาแล้วนะ เอ๊ แย่เลยครับ อันนั้นทีมงานเสี่ยเจี๊ยบนะ เอาถอยมา เสียเข็มมุลามักจก โอ้ดู ทำไมโหลดจัง ดูครับจังหวะใช้แรงเยอะๆเนาะ โหลดแบบนี้ไม่ดีนะ ทำคนขับลำบาก ดูครับจะดับจะดับจะดับเอานะ มันจะดับเอานะเนี่ย
พอแล้วมั้งสงสารรถ
ไม่เป็นไรหรอก โหลดแบบนี้แหละมัน ก็ งอแงซะแล้วเจ้าสอออสพัฒนา2เอ๊ะเขามีคนขับประจำป่ะเสียเจี๊ยบนั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะ
มีเขาขึ้นอีก
ขึ้นอะไรนั่นน่ะเขาขับอยู่เขาขับขึ้นเองเหรอขึ้นเองเหรอ
เขาขึ้นขับเอง เดินไปดูป่ะล่ะ
ก็มี2ทีมงานนะ ประชันกัน โอ้มองไม่เห็นเลย นั่นนะนั่นนะนั่นนะ อุตสะสวยงามครับ ระดับปรมาจารย์พบ แต่ว่าทำไมมันโหลดเนาะ นี่ครับช่างมาดู ดูครับ เสียงจะดับจะดับอยู่เรื่อยเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสออสพัฒนา2แย่เลยครับแบบนี้60ก็ซ่อมยังไม่เสร็จนะ เพิ่งซื้ออะไรมาเมื่อวาน จัดเต็มครับจัดเต็ม สูสีงานเหมาเลยนะ เรื่องใส่เยอะไม่ต้องห่วงครับ <laughs> งานตะแกเผานี่จัดหนักให้อยู่แล้วโหลูกเพ่ <laughs> พอละมั้ง
งานเหมา
แถมให้นิดหน่อย โหดร้ายอ่ะ
โอ้โห
โอ้ครับเต็มกล่องครับ
เดี๋ยว
จัดไป ไหวไหมเนี่ย175 175 175เทอร์โบครับ210ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ คลิปนี้มาดูไมโครครับมันทำไมมันโหลดจัดจังเลย
เร่งเครื่องต่ำเกิน
ฮะไม่เกี่ยว
ตั้งรอบไม่ถูกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว ที่ทำรอบต่ำๆยังขุดได้เลย
ไอตอนที่เร่งเครื่อง
สุดอีวันนั้นยังดินแข็งๆหนูยังขุดสบายๆอันนี้มาอะไร
มาครึ่งนี้
โหลดจัด แย่เลยแบบนี้ อ๋อถอยมาเจ้าโรโบคอป โอ้ สั่นสะเทือนไปทั้งแถบ เฮ้อเออเออ ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว ฮะ
เห็นไหม
ไม่เป็นไรตกก็มีไมโคร <laughs> มีไมโครเอาขึ้นได้อยู่ โอ้โหดูครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูทีมงานเสร็จจับ ครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น โหลดจัด ยังพอขุดได้ครับ แต่ว่า ไม่สนุกเลย แบบนี้แย่แย่ มาดูบุ้งกีใหญ่นะบุ้งกีโอ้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  เกือบดับแล้ว พอแล้วลูกเพ่ โอ้จอโรโบคอป แกจะถอยไหมเนี่ย รถในหน้านะ เดี๋ยวตั้งรถก่อน ให้ช่างมาตั้งให้แล้วนะ ไหนในหน้าจะมาไหมในหน้า <laughs> รถในหน้า โอ้โห รถเป็นไรเนี่ย แย่จัด ดูควัน ทำไมควันเยอะจัง เหมือนรถเพิ่งสตาร์ทใหม่เลยนะ ควันดำมาก ธรรมดาครับรถมือสอง คลิปนี้ก็จะพามาดูแต่แมคโครนะ ส่วนใหญ่ ว่าทำไมมันถึงโหลด ได้ขนาดนี้ มาดูรถในหน้านะ รถในหน้านะนี่ 210 ครับ ดูควัน ดูควัน ยังพอขุดได้นะมันไม่ โหลดเยอะนะแต่ว่ามัน ยังพอขุดได้ ก็ต้องเช็คตามสาเหตุ หาสาเหตุกันต่อไป แต่เรื่องเร็วนี่ก็เร็วใช้ได้อยู่นะคันนี้ แต่ทำไมมันโหลดเนาะ เป็นเมื่อวานนะ เซ็งเลยครับโอ้โหดูควันดูควันดูควัน จัดดินทรายให้หน่อยนะดินทรายโอ้โหมีเอาแต่ทรายแบบนี้ ลูกค้าไม่ เขาเรียกยังไง ลูกค้าไม่ว่าว่าตัวเองทำไมได้แต่ดินดานทำไมรถนี้ได้แต่ดินทราย โอเคครับดินทรายก็จะใส่แบบ น้อยกว่าดินดานนิดนึง สำหรับวันนี้ทีมงานเถ้าแก่พาวก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ